ช่วงนี้เนี่ยนะครับมันมีอนิเมะแนวซอมบี้เรื่องหนึ่งที่ดูแล้วแม่งโคตรอินชอบมากพนักงานบริษัทมาวิ่งหนีซอมบี้อย่างมีความสุขสุดเหวี่ยงปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาทั้งหมดทำสิ่งที่อยากทำในโลกที่ล่มสลายคือแบบดูแล้วนึกถึงตัวเองตอนที่สมัยเด็กๆปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมปลดปล่อยความเป็นตัวเองหรือว่าสมัยนี้ทำงานก็จะมีช่วงที่ไม่มีโปรเจกต์อะไรเงี้ยก็อยากทำอะไรก็ทำคือดูเรื่องนี้แล้วอินมากวันนี้ก็เลยจะมาอนิเมะแนวซอมบี้นี่แหละนะครับในหัวข้อคลิปที่ชื่อว่า7อนิเมะแนวซอมบี้มากมายหลากหลายสไตล์ซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปรับชมกันเถอะนะครับซึ่งก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันนะ เรื่องแรกอย่างที่ได้บอกไปครับพนักงานบริษัทมาหนีซอมบี้100สิ่งที่อยากจะทำก่อนกลายเป็นซอมบี้ซอมร้อยเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกชายหนุ่มพนักงานบริษัทชาวญี่ปุ่นที่ตอนจบมาใหม่ๆเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงอารมณ์ร่าเริงมากแต่มันนั้นเข้าไปทำงานผิดบริษัทไงไปทำงานใน Black Company ครับที่ทรมานทรกรรมพนักงานแบบหนักหนาสาหัสมากอ่ะใช้ทำงานหนักเยี่ยงทาสก็อย่างที่เราเห็นในข่าวของญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับว่า Black Company เป็นยังไงแต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พระเอกคนนี้เนี่ยที่ทรมานมานานแสนนานได้หลุดพ้นจากทุกสิ่งนะครับหลุดพ้นจากสถานะซอมบี้ที่คอยทำงานให้กับบริษัทเพราะว่ามีเหตุการณ์ซอมบี้บุกเมืองครับคือซอมบี้บุกเมืองเรื่องอื่นๆเนี่ยเขาจะเสียใจใช่ไหมเพราะว่าสูญเสียชีวิตปกติอาจจะไม่สามารถกลับไปเป็นปกติได้อีกแล้วแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยตรงกันข้ามครับพอซอมบี้บุกปุ๊บเนี่ยทำให้กลับกลายเป็นคนปกติอีกครั้งไงไม่ต้องเป็นทาสบริษัทอีกแล้วกลับกลายเป็นคนร่าเริงเหมือนกับสมัยเรียนอยากทำอะไรก็ทำคือแม่งวิ่งไปทั่วเลยและ point หลักของเรื่องนี้ก็คือเราจะ list สิ่งที่อยากทำ100อย่างก่อนที่จะกลายเป็นซอมบี้นะครับและพยายามทำให้มันสำเร็จพระเอกเรื่องนี้ก็จะทำอย่างนั้นนะและทำแต่ละอย่างนี่มีแต่เรื่องฮาๆคือใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงมากเป็นเรื่องที่แบบไม่รู้อะแค่พล็อตก็ชอบแล้วดูอนิเมะก็ชอบมาก ต่อมานี้เป็นเรื่องแนวนักเรียนหนีซอมบี้ครับ High School of the Dead ฝ่าดงนรกเดินดินโรงเรียนมัธยมแห่งความตายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สมัยผมเข้าวงการอนิเมะนะใครเข้าวงการช่วงที่เรื่องนี้ดังๆก็ลองเม้นบอกหน่อยแล้วกันรุ่นราวคราวเดียวกันคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของนักเรียนมัธยมนะครับกลุ่มนักเรียนนะชาวญี่ปุ่นบวกกับอาจารย์พยาบาลที่นมใหญ่ครับอีที่ต้องมาวิ่งหนีซอมบี้กันเพราะว่ามีเหตุการณ์ซอมบี้ระบาดนะครับเอาจริงๆซอมบี้เรื่องนี้เนี่ยคือมันเป็นเรื่องแนวซอมบี้แบบคลาสสิกเลยนะครับตามขนบธรรมเนียมซอมบี้มากแก๊งตัวเอกเนี่ยก็จะเริ่มแรกโดยการรวมกลุ่มกันใช่ไหมเรื่องนี้ก็จะรวมกลุ่มกันในรั้วโรงเรียนเหล่าเพื่อนๆเหล่าอาจารย์อะไรเงี้ยแต่ละคนก็ต่างที่มาสุดท้ายมารวมกลุ่มมาเดินทางด้วยกันเอาตัวรอดด้วยกันไปหาที่พักพิงหาอาวุธหาอาหารแล้วถ้าหาที่พักพิงได้ที่พักพิงก็จะต้องถูกบุกใช่ไหมเรื่องแนวซอมบี้ตามขนบอะที่พักพิงจะต้องถูกบุกแล้วก็เดินทางไปหาศูนย์ที่ใหญ่ขึ้นและต้องมีอีเวนต์ให้แยกจากกันบ้างเป็นบางทีแล้วกลับมาเจอกันใหม่คือตามขนบหมดครับเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากแค่ใส่ความเป็นญี่ปุ่นใส่ความเป็น high school เข้าไปใส่ความ service เข้าไปหรือไม่หน่อยก็ไม่รู้นะหรืออาจจะใส่เยอะเกินไปความ service เนี่ยเพราะมัน service มากเอาจริงใครที่เข้าวงการยุคหลังๆอาจจะไม่คุ้นเคยกับเรื่องนี้กันแบบเข้าแบบ3ปี4ปีข้างหลังเนี่ยเรื่องนี้คือไม่ดังแล้วลองอยากให้ลองไปหาดูกันถ้าเกิดอยากลองสัมผัสดูนะ ต่อมาครับเป็นเรื่องแนวยูริทำกิจกรรมสู้ซอมบี้แบบน่ารักน่ารักกักโคกุราชิครับหนีตายซอมบี้โมเอะแค่ภาพก็น่าดูใช่ไหมล่ะตอนแรกแบบโลกสดใสมากนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวแนวซอมบี้ระบาดตามหัวข้อของวันนี้ครับแต่จะเดินเรื่องแบบยูริทำกิจกรรม slice of life ในรั้วโรงเรียนนะครับไม่มีอะไรน่ากลัวทั้งนั้นเพราะว่าสาวๆแต่ละคนเนี่ยก็จะทำตัวน่ารักน่ารักถึงแม้จะมีเรื่องโลกล่มสลายเข้ามาใช่ไหมแต่โลกที่สดใสเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการใส่ฟิลเตอร์ของน้องหนึ่งในตัวเอกของเรื่องนี้แล้วกันเรียกว่าอย่างนี้ที่จิตใจแตกสลายไปแล้วนะคือคิดดูคนธรรมดาเนี่ยเป็นเด็กๆอยู่อะเกิดเหตุการณ์แบบโลกล่มสลายมีซอมบี้บุกอะมันต้องมีคนที่จิตใจแตกสลายแล้วกลายเป็นบ้าอยู่บ้างแหละก็คือน้องคนนี้เข้าอยู่ในโลกแห่งจินตนาการเต็มที่นะครับไม่รู้รับรู้อะไรของโลกภายนอกแล้วไม่ว่าเพื่อนจะทำอะไรก็ตามตอนที่ฉายมุมของน้องคนนี้จะสดใสมากแต่ถ้าตัดภาพมาที่เพื่อนเมื่อไหร่แล้วก็คือแบบมืดมนมากคือเอาตัวรอดกันแบบแทบเป็นแทบตายอะคือสู้ชีวิตมากทำทุกอย่างหาอาหารปกป้องตัวเองสร้างโรงสร้างรั้วและติดอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้อีกที่แม่งก็อยู่ยากและต้องมาคอยดูแลยายบ้านี่อีกนะแต่ก็เหมือนกับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นแหละน้องที่แบบสติแตกนะเพราะแบบเป็นคนไม่สนโลกก็ให้ความพลังบวกแก่เพื่อนๆสาวๆคนอื่นๆ ต่อมานะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเคยคิดว่ามันจะเป็นตำนานตอนที่ฉายตอนแรกนะก็คือเรื่องญี่ปุ่นโบราณสู้ซอมบี้ครับโคเทสึโจโนะคาบาเดริผ่าดงผีดิบคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องคาบาเดริเนี่ยก็เป็นเรื่องราวในโลกที่มนุษย์เนี่ยอยู่ยากแล้วเพราะว่ามีสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับซอมบี้นี่แหละแต่ว่าอึดถึกทนกว่านั้นมากร่างกายแข็งแกร่งมาออกอาละวาดนะครับทำให้เหล่ามนุษย์เนี่ยต้องไปสร้างเมืองเป็นป้อมๆแล้วแยกกันอยู่ไปหลบภัยอยู่หลังกำแพงออกไปข้างนอกเนี่ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับถ้าโดนกัดขึ้นมาแล้วเอาเชื้อเข้ามานี่คือแยกกันทั้งป้อมเลยพล็อตคุ้นๆใช่ไหมใช่แล้วครับพล็อตคล้ายๆกับไททันหลบภัยหลังกำแพงเนี่ยซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ในเมืองนี้เนี่ยแหละนะครับร้อยวันพันปีเป็นเมืองที่ไม่มีซอมบี้บุกเข้ามาได้สักทีแต่พอเริ่มเรื่องปุ๊บอะซอมบี้บุกเข้ามาเมืองพังเละทันทีเลยแล้วพระเอกเนี่ยตอนแรกๆนะก็ถูกกัดด้วยครับแต่ว่าไม่ตายไม่กลายเป็นซอมบี้ถ้าเป็นคนปกตินี่คือเรียบร้อยไปแล้วนะ skill พระเอกไงได้กลายเป็นครึ่งคาบาเนะแทนคุ้นๆไหมเหมือนเอเลนน่ะที่พลาดตายแล้วแม่งไม่ตายสุดท้ายมีพลังซึ่งพระเอกเรื่องนี้เนี่ยก็ได้พลังเหนือมนุษย์มาครับบวกกับที่พระเอกมันเป็นแบบแนวช่างๆอยู่แล้วใช่ไหมก็มีการประดิษฐ์อุปกรณ์เครื่องมืออะไรมาใช้ในตอนต่อสู้กับซอมบี้ด้วยก็สนุกดีนะครับภาพสวยมากดูตอนแรกนี่นึกว่าจะเป็นตำนานแต่ไม่ได้เป็นทุกวันนี้คนแม่งลืมไปแล้วว่ามีเรื่องนี้อยู่ในจักรวาลนี้แต่ก็จัดว่าเป็นเรื่องแนวซอมบี้ครับ ต่อมาอันนี้แนวพระเอกเป็นซอมบี้เลยครับก็คือเรื่องโคเรวะซอมบี้เดสึกะเจ้านี่นั่นเหรอซอมบี้แต่ตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นซอมบี้นะครับเป็นชายหนุ่มนักเรียนมัธยมธรรมดาที่อาศัยอยู่คนเดียวที่บ้านไม่ได้อยู่ด้วยนะครับก็ใช้ชีวิตเหงาๆไปเรื่อยๆเปื่อยๆนี่แหละไปเรียนกลับบ้านไปเรียนกลับบ้านแต่ความตื่นเต้นความวุ่นวายกำลังจะมาเยือนเพราะว่าอยู่บ้านดีๆเนี่ยก็มีฆาตกรโรคจิตบุกเข้ามาจิ้มถึงในบ้านจริงๆตายไปแล้วนะแต่ว่าได้เธอคนนี้นี่แหละนะครับเฮลไซมาชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไงให้กลายเป็นซอมบี้เป็นข้ารับใช้ ด้วยความที่ถูกชะตากันไงเคยเจอกันตอนหน้าร้านค้าใช่ไหมพระเอกก็ได้เข้าไปทักทายให้การช่วยเหลืออะไรนิดๆหน่อยๆเธอก็เลยแบบโอ้โหเห็นถึงบุญคุณแล้วก็เห็นพระเอกเป็นคนดีก็เลยชุบชีวิตมาเป็นข้ารับใช้มาคอยดูแลเธอทำอาหารทำกับข้าวให้ที่อยู่เป็นซอมบี้ที่แบบว่ามันไม่เหมือนซอมบี้เท่าไหร่มันใช้ชีวิตปกติมากมีอาจจะแพ้พวกแสงแดดอะไรนิดนึงแต่ส่วนใหญ่ก็เหมือนคนธรรมดาที่ถึกทนโดนหั่นไม่เป็นไรหลังๆนึกว่าเป็นสาวน้อยเวทมนต์นะแปลงร่างบ่อยเหลือเกิน ต่อมามีพระเอกเป็นซอมบี้ไปแล้วก็ต้องมีนางเอกครับนางเอกเป็นซอมบี้ซังกะเลอามนรักสาวซอมบี้โมเอะซึ่งเรื่องซังกะเลอาเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกนะครับชายหนุ่มที่มีความรักความคลั่งไคล้เกี่ยวกับเรื่องซอมบี้แบบขั้นสุดอ่ะคือชอบดูอะไรพวกนี้มากหนังซอมบี้ซีรีส์ซอมบี้อะไรเงี้ยแล้วไม่ได้อยากจะเอาตัวรอดจากพวกซอมบี้หรือว่าอยากจะจัดการพวกซอมบี้อะไรเหมือนคนปกติที่แบบจะต้องจัดการใช่ไหมแต่นี้เนี่ยอยากจะได้ซอมบี้สวยๆน่ารักน่ารักมาอยู่เคียงข้างกายสักคนหนึ่งครับพระเอกของเรื่องก็บ้าใช้ได้เหมือนกันซึ่งก็ได้จริงๆนั่นแหละก็ได้เธอคนนี้นั่นแหละครับนางเอกของเรื่องที่เป็นสาวสวยประจำโรงเรียนนะเป็นลูกคุณหนูที่ชอบมานัดเจอแอบเจอกันลับๆดูหนังซอมบี้กันตอนดึกๆกันทุกคืนซึ่งพระเอกเนี่ยก็มาทำงานอดิเรกของตัวเองนี่แหละปรุงยาในการชุบชีวิตคนตายให้กลายเป็นซอมบี้ใช่ไหมปรุงใบไม้ถ้าจำไม่ผิดคือพระเอกเนี่ยมันจะชุบชีวิตแมวที่ตายไปซึ่งน้องนางเอกเนี่ยก็ขอไป1ขวดเนี่ยเผื่อว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใช่ไหมแล้วก็เกิดจริงๆคือเธอตายแล้วก็ได้กลายเป็นซอมบี้ตอนที่กินยานี้เข้าไปนะครับก่อนตายนะยามันใช้ได้ผลไงเลยกลายเป็นซอมบี้มาอาศัยอยู่กับพระเอกเพราะว่าเธอก็ไม่มีที่ไปเหมือนกันซอมบี้มันจะไปอยู่ไหนได้อะแล้วพระเอกก็แบบต้อนรับซอมบี้อยู่แล้วไงก็กลายเป็นซอมบี้ที่ถือว่าสวยมากๆเลยนะผมสีดำตาสีแดงคือสวยแบบคลาสสิกเลยครับก็อาศัยอยู่ด้วยกันมี moment อะไรกันตามปกตินี่แหละแต่ผมรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบยังไงไม่รู้ไม่ค่อยชอบสาวซอมบี้เท่าไหร่ไม่ใช่ทางเลย ต่อมาอันนี้เป็นซอมบี้ไอดอลครับซอมบี้แลนด์ซากะเรื่องในตำนานนะครับปั้นซอมบี้ให้เป็นไอดอลเอาจริงๆก็เป็นเรื่องแนวไอดอลนั่นแหละจัดแสดงสาวๆแสดงดนตรีน่ารักน่ารักใช่ไหมถ้าเกิดใครเข้าใจคำว่าไอดอลของญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าแค่เป็นซอมบี้ไงนั่นแหละคือสิ่งที่แตกต่างจากไอดอลหรือว่าอนิเมะแนวไอดอลอื่นๆนะครับสมาชิกแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นพวกซอมบี้ที่เสียชีวิตมาแล้วทั้งนั้นเอามาเป็นไอดอลรวบรวมโดยผู้จัดการวงใช่ไหมที่รวบรวมเหล่าไอดอลที่ตายแล้วเนี่ยเอามาทำวงดนตรีไอดอลกันจัดแสดงเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่ามีจุดมุ่งหมายอยู่ <laughs> ดูแล้วลืมไปแล้วซึ่งเรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยูริทำกิจกรรมนั่นแหละนะครับให้ดูว่าชีวิตของไอดอลที่เป็นซอมบี้นะเป็นยังไงมีปัญหาอะไรแล้วก็ทำอะไรกันบ้างเพราะแบบไอดอลซอมบี้ก็ไม่ได้ง่ายใช่ไหมล่ะต้องแบบ makeup แต่งหน้าอะไรด้วยเพราะแบบหน้าปกติก็เป็นหน้าซอมบี้มีรอยเย็บอะไรเงี้ยต้องแบบ makeup ไม่ให้คนเห็นตอนแสดงก็จะมีปัญหาของซอมบี้ตอนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมอะไรกันเนี่ยก็จะมีปัญหาของซอมบี้คือมันเอาซอมบี้มา merge กับไอดอลอ่ะก็สนุกเพลินๆดีถ้าเกิดใครอยากดูก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับก็ไม่รู้หาจากไหนนะก็หาดูเอาส่วนวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครดูมาจนถึงตอนจบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ